เบื่อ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  ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ มีแฟนเหมือนไม่มีไม่ดีไม่ได้ เบื่อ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 
ตอนนี้มาดูคุณหมูปิ้ง
ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ
เร็ววิ่งมา วิ่งมา วิ่งมาเร็ว เร็ว มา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  โอเค เป็นไงบ้าง ร้อนไหมอากาศร้อนไหม ร้อนไหม ดู เขาเพิ่งตื่นครับ อะไรยังไงจะกินเหรอ เอาเหรอ เขามาขอไก่ เขามาขอไก่ชิ้นหนึ่ง ให้ขอชิ้นดีกว่า เอาทำยังไงก่อนเดี๋ยวทำยังไงก่อนทำไงก่อน ทำไงก่อน ทำไงก่อนทำไงก่อน เอาทำยังไง ดูเขาลืมแล้วครับ เวลาเขาจะกิน เขาต้องทำขอบคุณแต่เขาลืมเอา ไม่ต้องหาวทำยังไง ทำยังไงไม่งั้นไม่ได้กิน ทำไง เอาทำยังไง ทำยังไง นั่นลืมอีกแล้ว เอาใหม่ทำยังไงทำยังไง please ลืมอีกแล้ว ทำไง ทำยังไง จะกินแล้วทำยังไง ดูมันฟอร์ม เอาทำเป็นงอนอีกแล้ว เอาโอ้อะ โอ้อะทำยังไงอะ ปิ้งจะทำไงอะ ปกติปิ้งทำยังไง โอ้มาทำไง ดูซื่อบื้อมากเลย ทำเป็นฟอร์ม โอ้ปิ้งปิ้งปิ้งอ่ะอ่ะ อ่ะโอ้เอามามา โอเค เขาลืมครับเขาจำไม่ได้ว่าถ้าขอบคุณนะ คือ เอาไปกินเลย คือช่วงนี้อากาศมันร้อนด้วย ไปบ๊ายบาย บ๊ายบาย
Oh my God.
What?